คำถามต่อไปครับผมเรื่องของ การเมืองกับประชาชนครับจริงๆแล้วประชาชนเนี่ยควรจะ มีความรู้เรื่องของการเมืองมากน้อยแค่ไหนไหมครับ
การเมืองกับประชาชนควรจะ ควรจะรู้มากแค่ไหนมากน้อยแค่ไหนเนี่ยจริงๆการเมืองมันเรื่องของชีวิต
ครับ
มันมันกระทบกระเทือนต่อ กับการดำรงชีวิตไหม ที่เราพูดมาเมื่อครู่นี้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นฝีมือของนักการเมืองแล้วมันเป็นชีวิตเราไหม
กระทบ เป็นชีวิตเราครับ
ใช่เราได้รับความทุกข์ยากลำบากสุขสบายก็มาจากนักการเมืองแต่ว่าการเมืองไม่ได้ตอบโจทย์ไม่ได้ทำให้เราสุขสบายไม่ได้ทำให้เราปลอดภัยผ่อนคลายร่มเย็น
ครับ
แล้วทำให้เรารู้สึกกังวลแต่เรื่องต่างๆที่เขากระทำอยู่ตลอดเวลา
อืม
เออคุณได้ซื้อข้าวสิบปีไปหุงหรือยัง
ยังครับ
เอานั่นไงแล้วกังวลไหมว่ากูจะโดน
จะโดนเมื่อไหร่ใช่ไหมครับ
เออจะโดนเมื่อไหร่เนี่ยอย่างนี้เป็นต้นอย่างเงี้ยคือฝีมือนักการเมือง
ครับ
เรื่องดีๆนักการเมืองไม่คิดทำแต่เรื่องอัปรีย์ขยันทำจริง อันนี้คุณเป็นพี่พิธีกรถามฉันนะฉันก็เลยตอบให้ ย้ำอีกทีสรุปรวมๆแล้วก็คือเราไม่เคยมุ่งหวังว่าจะทำให้นักการเมือง คือที่จริงฉันอยากฉันฝันเหมือนกันนะ
ครับ
ตอนที่ออกไปอยู่เวทีเนี่ยเราก็ฝันว่าเราอยากเห็นการเมืองศิวิไลการเมืองงดงามการเมืองยุคใหม่การเมืองที่ทำให้บ้านเมืองมันเดินหน้าไปได้ อย่างแข็งแรงยั่งยืนและก็มั่นคง ไม่ใช่แบบเฟี้ยวฟ้าวเหมือนกับผีพุ่งใต้แต่แล้วก็ตกวูบลงมา
ครับ
แล้วก็หาทางเจริญหาทางไปไม่ได้แล้วก็
อืม
ล้มละลายล้มเหลวเหมือนกับช่วงหนึ่งที่ลาวรุ่งเรืองคุณจำได้ไหมเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วว่าพอลาวประกาศว่ามีไฟฟ้า
ครับ อืมมีรถไฟฟ้ามีอะไร
รถไฟฟ้า ข้ามระหว่างประเทศมีเขื่อนมีไฟฟ้าขายอะไรต่างๆเนี่ยโอ้ดูอู้ฟู่มาก แล้วตอนนี้เป็นไง เราเอาเงินใส่กระสอบไปซื้อน้ำปลา
ตอนนี้ ครับ
อย่างเงี้ย เอาเงินกีบแทบจะไม่มีราคา
อืม
แล้วสุดท้ายก็มา มาจำกัดสิทธิ์ของคนต่างชาติ หรือมาลดทอนค่าเงินของคนต่างชาติในประเทศของตัวเองแล้วถามว่าในประเทศตัวเองอยู่กันอย่างไงคนลาวก็ไม่มีใครมีสุข อยู่กันทุกข์ด้วยอำนาจน้ำมือการเมืองทั้งนั้นนะ
ครับ
ถึงวันนี้นี่ละไอ้จีนจะยึดลาวอยู่แล้ว ตอนช่วงที่นักการเมืองที่ลุงตู่แกบริหารบ้านเมืองเนี่ยถามว่าทำไมมีคนด่าแกเยอะแยะว่าทำไมไม่ไปเอาเอ่อรถไฟจีนมา ทำไมไม่เอารถรางหัวไอ้รถไฟฟ้าจีนมาลงทุน
ครับ
ทำไมไม่เอาจีนมาช่วยเรื่องเอ่อพลังงาน ถ้าเอาป่านนี้ก็เหมือนลาวแล้ว ตอนนี้ลาวกำลังจะยกไฟฟ้าให้จีนแล้ว
อืม
เพราะไม่มีเงินจ่าย
ครับ
จ่ายดอกเบี้ยไม่มีเงินจ่ายหนี้อย่างนี้เป็นต้นทรัพยากรทั้งหลายก็จะไม่มีแล้วถึงวันนี้เนี่ยรัฐบาลยุคปัจจุบันกำลังจะออกกฎหมายอนุญาตให้ต่างชาติมาถือครองที่ดินเก้าสิบปี เออ แล้วยังไงเก้าสิบเก้าคุณกับฉันตายก่อนแหละ กว่ามันจะเลิกคลอง
ครับ
แล้วยังไงต่อต่อไปนี้คนไทยจะต้องไปเช่าต่างชาติอยู่แล้วมั้ง
อืม
เพราะว่าอะไรก็ไปดูแถวห้วยขวางนี่ของจีนทั้งนั้น คุณเคยไปปะล่ะ
เคยไปครับ
ส่วนใหญ่จีนไหม
เป็นทัวร์จีนเลยครับผม
เออนั่นแหละ อีกหน่อยมันก็มากว้านซื้อหมดโบบงโบเบ้อะไรมันก็มาซื้อหมดก็ให้สิทธิ์มันซื้อไงแล้วต่อไปคนไทยเป็นไงลูกจ้าง
อืม ครับ อืม
ไม่มีสิทธิ์จะเป็นผู้ประกอบการด้วยตัวเองนี่คือฝีมือใครอ่ะก็นักการเมืองอีกอะไร
นักการเมือง
นั้นโอ้ยอย่าพูดเลยพูดมันคันปากเดี๋ยวพูดไม่เลิก
<laughs>
สรุปรวมๆแล้วเราไม่สามารถที่จะ ปฏิเสธการเมืองได้ระหว่างประชาชนกับ
ครับ
ชาวบ้านไอ้การมีชีวิตเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้เพราะถ้าเมื่อใดที่เราปฏิเสธแล้วเราไม่ใยดีไม่สนใจแล้วปล่อยลำต่ำฉิบ เอาหูไปนาเอาตาไปไล่ให้มันละเลงเละกันเลอะเทอะสุดท้ายเราเองจะเป็นผู้รับกรรม
อืม
สมมติว่าวันนี้นิจิตอลมันออกมาจริงๆใครเป็นคนรับกรรม
ครับ ประประชาชนครับ
ใช่เพราะประชาชนเป็นคนใช้หนี้ไอ้นักการเมืองมันไม่ได้ใช้หรอก นักการเมืองเป็นคนใช้เงินแต่เราเป็นคนใช้หนี้ เรื่องจริง มันเอาเงินของเราไปใช้แล้วสุดท้ายเราก็ต้องมาตามใช้หนี้มัน
ครับ อืม
แล้วมันก็ได้หน้าไป มันก็ได้ชื่อเสียงไปตรงไหนที่มันเสียสละ มองไม่เห็น
วนเวียนในจักรวาล สุขและทุกข์ ซ้ำๆไม่เคยพ้น ไป วนเวียนกำเนิดเกิดตาย ดังชีวิต นั้นมีเพียงเพื่อใช้ กรรม